เจ้าทุยสโลแกนเจ้าชู้ <laughs> ชอบใช่ไหมคะชอบผู้หญิง คุณผู้ชมคะวันนี้โอนำทุกๆท่านมาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนผสมผสานด้านปศุสัตว์ตำบลบางเป้าอำเภอกันตัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอกันกับตัวโอในรายการตัวโอหาคำตอบค่ะสถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มกันนะคะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนและแน่นอนค่ะวันนี้โออยู่กับท่านประธานของเรานะคะพี่สุดดินสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดี สวัสดี
พี่สุดดินซาชาประธานวิสาหกิจชุมชนผสมผสานด้านปศุสัตว์นะคะเอาละวันนี้พูดถึงชุมชนของเราพี่สุดดินแนะนำหน่อยว่าชุมชนของเราวิสาหกิจชุมชนของเราเองเนี่ยมีการขับเคลื่อนในภาพรวมยังไงบ้างคะ
ผมในฐานะที่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนผสมผสานด้านปศุสัตว์มีสมาชิกอยู่ทั้งหมดสามสิบท่านก็กลุ่มตั้งมาเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ดำเนินการมาก็
ระยะเวลาประมาณสี่ปีกว่าๆ
ระยะเวลาประมาณสี่ปีกว่าๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อก่อนอดีตก็คือทำเป็นอาชีพของตนเองสืบสานจากบรรพบุรุษ
ค่ะ
ผมก็เป็นรุ่นที่สี่นะครับของทายาทรุ่นที่สี่
อ๋อ เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เราไปเดินดูบรรยากาศกันก่อนว่าวิสาหกิจของเรานะคะมีมีเขาเรียกว่าแพะมีกี่แบบเพราะว่าทราบมาว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่เนี่ยมีทั้งนมแพะก็มีใช่ไหมคะมีเป็นแพะเนื้อก็มีเดี๋ยวพี่สุดดินพาคุณผู้ชมไปติดตามกันดีกว่าไปค่ะพี่สุดดิน
นี่ครับผม แล้วก็มี ครับผม ครับผมครับอ่าก็ ด้านแรกด้านหลังนี้นะครับเป็นอ่าแพะลูกผสมเป็นแพะโครงการตั้งแต่โครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าตามอ่าของพระบาทสมเด็จรัชกาลรัชกาลที่สิบที่เขาให้โครงการมาก็ได้มีมารวมมีตั้งแต่เป็นสายพันธุ์เนื้อพันธุ์นมแล้วก็เป็นลูกผสมนะครับที่ให้กับเกษตรกรสามารถเอาไปเลี้ยงและก็ต่อยอดนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบตัวอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแพะเนื้อเหรอคะ
เป็นลูกผสมนะครับ
เป็นลูกผสม
ครับผมก็มีตั้งแต่หลายสายพันธุ์สามารถให้เกษตรกรสามารถไป
ค่ะ
เลี้ยงจะชอบแนวไหนแนวเนื้อแนวนมหรือว่าจะเป็นแบบอ่าเลี้ยงกึ่งเนื้อกึ่งนมครับผม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ เรามีอยู่ปริมาณเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบตัวครับในห้อง
เจ็ดสิบตัวอันนี้ผสมกันทั้งตัวผู้ตัวเมียอ๋อเจ็ดสิบตัว
ผู้ตัวเมียครับผม ก็มีเป็นเมียอยู่เออตัวแม่มันอยู่ประมาณสามสิบ
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะพี่สุด
ก็มีเป็นลูกผสมทั้งนั้น
เป็นลูกผสมสายพันธุ์คือชื่อลูกผสมเลย
ครับ ครับผม
อ๋อ
ก็มันมีตั้งแต่พันบอ
อ๋อ
แล้วก็พันซาเนนแล้วก็มีอ่า
ค่ะ
จามี่แล้วก็มีแองโกลเบียน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีต็อกเกนเบิร์ก
อ๋อขออนุญาตถามนิดนึงว่าแต่ละชื่อเนี่ยฟังดูแล้วไม่ไม่ได้เป็นชื่อในภาษาไทยเลยแสดงว่าแต่ละชื่อแต่ละพันธุ์นี่คือนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ใช่ครับเพราะมันเป็นเป็นสายเลือดที่นำเข้ามาแต่โดยที่ว่ามาอยู่ในเมืองไทยก็ได้มีการผสมเทียมขึ้นมาแล้วก็ได้มีการพัฒนาพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์ของวิจากรมปศุสัตว์
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็ได้ถ่ายทอดมายังเกษตรกรแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นประธาน
อืม ค่ะ
กลุ่มแล้วก็เป็นประธานเครือข่ายแพะจังหวัดตรัง
ค่ะ
ก็ได้นำตรงนี้ไปนำเรียนขอสายพันธุ์จาก
อ๋อ
กรมปศุสัตว์เพื่อมาขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกร
อ๋อ อืม
นะครับ แล้วก็คือเราก็พัฒนาสายพันธุ์จากเมื่อก่อนเกษตรกรเลี้ยงแพะพื้นเมือง
ค่ะ
เราก็ได้พัฒนาให้เพิ่มมูลค่าจากที่ว่าเราเลี้ยงตอบโจทย์ระยะเวลามันยาวนานเพราะว่าอายุแล้วก็ด้วยกับน้ำหนัก
อืม ค่ะ ค่ะ
มัน ค่อนข้างต่ำถ้าแพะพื้นเมืองแต่เราเลยเน้นให้เป็นลูกผสมใช้เวลา
ค่ะ อืม
ระยะสั้นในการเลี้ยงและก็ความเจริญเติบโตจะสูงและได้เพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรครับ
อ๋อ ระยะเวลาในการเลี้ยงนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็คือแพะที่พร้อมที่จะจำหน่ายได้ก็อยู่อายุประมาณหกเดือน
หกเดือน
ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วก็แพะตั้งแต่ตั้งท้องอยู่ประมาณห้าเดือนก็คลอดออกมาก็ ประมาณเลี้ยงไปประมาณสามถึงสี่เดือนขุนก็เราเป็นลูกขุนเราก็สามารถขาย จำได้เลยครับผม
ลูกผสมมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบตัว
ครับผม
ทีนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อเอ่อแพะลูกผสมของเราเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรคะ
ก็หนึ่งก็พาไปเลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ก็มีตั้งแต่ซื้อลูกพันธุ์ไปเราก็เป็นต้นแบบให้กับเขาให้กับเกษตรกร
อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่หรือว่าคนชาวบ้านในละแวกหรือว่าในชุมชนหรือว่าในในจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดที่ก็นิยมที่อยากจะมีการเลี้ยงแพะตอนนี้ก็ผมรณรงค์ให้มีการรวมกลุ่มในการเลี้ยงแพะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คือเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ว่าคือทางรัฐบาลเป็นสนับสนุนอยู่ไม่ว่าโครงการต่างๆตอนนี้จะลงมาตั้งแต่เรื่องการเลี้ยงแพะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆอะไรก็มีงบประมาณเข้ามาช่วยสนับสนุนเพราะว่าตอนนี้คือ การตอบรับของ ผู้ทานก็ ค่อนข้างเยอะแล้วก็
ค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้ก็คือคนจะทานทุกเชื้อสายไม่ว่าคน
ใช่ กำลังจะสอบถามต่อว่าลูกค้าที่มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจำเป็นว่าจะต้องเป็นมุสลิมไหมหรือว่ามีหลากหลายไทยพุทธก็มาอุดหนุนของเรา
ครับผม ตอนนี้ที่ที่เป็นที่นิยมก็คือไทยพุทธแล้วก็คน
ค่ะ
จีนอิสลามเป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าคือใช้ในพิธีทางศาสนาแต่ว่าก็คือต่างจังหวัดตรังเรานี่คือเป็นอัตลักษณ์ที่แปลก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือว่าจะมีการบนบานมากขึ้นแล้วก็คือไปบนแพะ
อ๋อ ค่ะ
เตงแพะจะรับ เพราะว่าแพะก็ถือว่าเป็นแพะรับบาปที่เขาพูดกันต่อมา
การบนบานนี่คือเป็นในหลักของมุสลิมหรือว่าเป็น
หรือว่าต่างๆกันบางคนไทยพุทธก็บนบานไว้ว่าอย่างเช่น
อ๋อ
ได้ทำอะไรที่มันได้สมปรารถนาแล้วก็จะบนเกงแพะอะไรนี้ก็ได้สมหวังตามที่
ค่ะ พี่สุดดินเคยเคยสอบถามไหมว่าทำไมถึงเลือกที่จะบนแพะ
เพราะว่าเคยเคยถามก็บอกว่าเขาเคยไปบนหลายๆอย่าง
<laughs> ค่ะ อ่า
แต่ไม่เคยได้ผลสำเร็จแต่ว่าพอบนแพะแล้วก็ได้ผลสำเร็จที่ตามที่ต้องการแต่ว่าคือบางครั้งที่เคยถามที่ว่าทำไมเขาบอกว่าเออนี่เขาเดินเล่นงานมาแล้วด้วยไปบนบานที่ศาลอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ได้ไปแกงลืมถึงก็ต้องไปนั่นก็คือเป็นความเชื่อไอ้นี่เออ
อ๋อ เออเออ เออ ค่ะ อ่า อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมแต่ว่าความเชื่อนี้สร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้นะคะเอาล่ะได้ทราบกันแล้วมีเจ็ดสิบตัวแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็หลากหลาย
เชื่อ ก็ตั้ง ครับ ครับผม
นอกจากลูกผสมแล้วเรามีแพะแบบไหนอีกบ้างคะพี่สุดิน
ก็คือที่ในฟาร์มก็มีเป็นลูกอ่าเป็นสายพันธุ์ซาเนนนะครับเป็นพันธุ์นมที่นำมามาจากอ่าสายพันธุ์ดั้งเดิมก็มีตั้งแต่นิวซีแลนด์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ่าออสเตรเลีย
ค่ะ
แล้วก็อังกฤษสายพันธุ์เนื้อที่เรียกว่าพันธุ์บอมาจากแอฟริกา
อืม
เป็นหลักนะครับ
อืม
แล้วก็คือสายเองโกเบียนนี่คือจะเป็นแบบสายมองโกหรือว่าอินเดียพวกนี้นะครับ
ค่ะ เออเดี๋ยวจะได้ขออนุญาต
เดี๋ยว ถ้าอยากจะได้เห็นแต่ละสายพันธุ์เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ
ค่ะ อ่าได้ให้พี่สุดินได้พาเราไปแนะนำกันเลยว่าสายพันธุ์ที่เราจะเอาน้ำนมของเขามานะคะมีมีลักษณะเป็นยังไงแพะแตกต่างกันไหมคะพี่ขนาดของน้องแพะ
ครับผม ครับผม ก็มันมันมีความแตกต่าง
ค่ะ
นะครับแต่ละสายสีก็แตกต่างกัน
ค่ะ
ไม่ว่าสายโบมันจะมีเป็นสีขาวคอจะแดงเขาเรียกว่าสายพันธุ์โบนะครับเป็นพันธุ์สายพันธุ์เนื้อและสายพันธุ์นมจะเป็นขาวล้วนหรือเหมือนกับน้ำนมบริสุทธิ์คือก็ก็เป็นซาเนนนะครับอย่างนี้คือนี่ก็คือเป็นพ่อพันธุ์ซาเนนนะครับอายุประมาณสองปีนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อนี่พ่อพันธุ์ อ๋ออันนี้พ่อพันธุ์นะ
นะครับผมแล้วก็
แล้วเรามีเรามีเรามีพ่อพันธุ์อยู่กี่ตัวคะพี่
พ่อพ่อพันธุ์ตอนนี้มีอยู่หนึ่งตัวแต่ว่านี่เป็นลูกสายมาก็แยกมาแต่ว่าคือจะมีพ่อพันธุ์สายโบอีกด้วยครับไอ้นั่น
สุดิน อ๋อ อ๋อคือเราเราสามารถเอามาผสมตรงนี้ได้อ๋อ
ผมได้ได้ครับผมแล้วก็มีลูกสายสาย จัมมี่ที่เป็นผสมซาเนน
ค่ะ อ๋อ เรามีตัวผู้อยู่หนึ่งตัวที่เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็มีตัวเมียอยู่
ครับผมก็ อยู่ประมาณสามยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบห้าตัวครับ
ยี่สิบห้าตัวแล้ว การเขาเรียกว่าการที่จะบีบเอาน้ำนมของของแม่พันธุ์ต่างๆมานี่คือ
ต้องคือการที่ว่าจะได้น้ำนมมาหนึ่งแพ้ต้องมีก็ต้องคลอดลูกก่อน
ค่ะมีกระบวนการยังไงคะ อ๋อ
คือตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกมา
ตั้งท้องนานไหมคะ
ก็ประมาณห้าเดือนนะครับแล้วก็คลอดแล้วก็คลอดออกมาเราก็สามารถอ่า
อืม อืม
บีบนมได้เพราะว่าน้ำนมที่มัน แพะนมให้ประมาณตัวหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะครับหรือว่าสามลิตรบางตัวนะครับก็แต่ว่าขั้นต่ำตัวละหนึ่งลิตรแน่นอน
อ๋ออ๋อ หลังจากที่เขาตั้งท้องปุ๊บพอเขาคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถให้น้ำนม
ให้น้ำนมได้
ได้ตลอดจนกว่าเขาจะมีการท้องรอบต่อไปอย่างนั้นเหรอคะ
ครับผมจะ ท้องรอบต่อไปจนกว่าไข่จะคลอด
อ๋อ
คือให้ให้
ก็ยังสามารถให้ได้เรื่อยๆแล้วปริมาณน้ำนมนี่คือมันจะลดลงไหมคะหรือมันจะมีอยู่เท่า
ไม่ได้ให้ได้เรื่อยครับผม ไม่ได้มีเท่าเดิมแล้วอาจจะเพิ่มขึ้น แล้วจนกว่าไข่จะคลอดน้ำนมจะลดลงนิดนึง
อ๋อ ค่ะ แล้วอาหารของเขาล่ะคะ
ก็คือจะใช้พวกหญ้าสด
ค่ะ
ก็คือมีพวกใบกระถิน
อ่า
ตา ใบใบปาล์ม
ค่ะ
ที่ว่าปาล์มน้ำมันที่เราแทงทิ้งในในสวนเราก็สามารถเอามาลดต้นทุนใช้ในในนี่แล้วก็พวกใบกระถินที่อยู่ข้างถนนหนทางแล้วก็มีแปลงหญ้าเป็นพวกหญ้าเนเปียแล้วก็พวกหญ้าแห้งพวกนี้เหมือนหรือฟางข้าวอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อ อืม ค่ะ
เราสามารถเอามาใช้ได้แล้วก็มีอาหารที่เราผสมก็คือเป็นพวกกากปาล์ม
อืม
มีทุกกากถั่วเหลืองอะไรพวกนี้เราก็สามารถแล้วก็มีอาหารสำเร็จรูปนิดนึงเพื่อผสมให้มันทานเพื่อเพิ่มน้ำนมเพิ่มมูลค่า
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีน้ำนมให้ให้ให้ชิมด้วยนะครับแล้วก็
ให้ได้ชิม <laughs> เดี๋ยวจะมีน้ำนมรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราทางกลุ่มมีการแปรรูปนะคะให้คุณผู้ชมได้
พันตามดู
เห็นกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ได้ทีนี้หนูถามอีกนิดนึงว่า อายุวงจรอายุของแม่พันธุ์หนึ่งตัวเนี่ยเขาจะมีช่วงช่วงเวลาของการให้น้ำนมเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ได้อะคะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถให้น้ำนมได้แล้วเนี่ยเรา มีวิธีการยังไงกับเขาต่อไปอะคะ
ก็คือพอว่าหมดเพราะมันจะมีการเสื่อมโทรมเหมือนกับอายุคนนั่นแหละ
ใช่ ค่ะ
มันก็ถึงเวลาอายุไขของมันก็อยู่ยืนยาวถึงประมาณอายุประมาณยี่สิบปี
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีคือมีแม่แม่คอกตรงนี้อายุถึงประมาณยี่สิบปี
ขออนุญาตถามว่าระหว่างพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
มันก็
ใครจะมีอายุเยอะกว่ากัน
ก็จะย่อมอยู่ความสมบูรณ์ของคนเลี้ยงด้วยแล้วก็คือการให้อาหารด้วยอะไรประมาณนี้ก็เนี่ยพวกครับว่าเนี่ยอะไร
ค่ะ อ่า ค่ะอ่านี่ไงอาหารมาแล้ว ค่ะ
ตางทำสดนะ
อ๋อเราจะวางอาหาร
เดี๋ยวมันก็ให้แบบแพ้เล็มนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้ไอ้ที่เราให้นี่เป็นเป็นอะไรคะพี่สุ
ใบใบปาล์มนะครับใบใบปาล์มที่เราตัดในในสวนปาล์มนะ
อ๋อไปปาล์ม อ๋ออ๋ออ๋อกลับมาที่คำถามเมื่อสักครู่นี้คือมีอายุถึงยี่สิบปีถือว่าค่อนข้าง
ก็ถึงก็มีอายุโตเสื่อมโทรมเราก็สามารถทำเป็น
ค่ะ
ขายเป็นจำแหละเนื้อได้ครับผมเราไปทำเป็นพวกแกงพวกอะไรได้ทั้งนั้นก็คือ
ค่ะ อืมโอเคพอเขาหมดเขาเรียกว่าหมดวาระของเขาเนาะเราก็สามารถเอาเขาไปแปรรูปเป็นเนื้อได้เช่นเดียวกันเอาล่ะได้ทราบกันแล้วในส่วนของลูกผสมในส่วนของแพะนมทราบว่ามีอีกหนึ่งประเภทแล้วก็อยู่ด้านหลัง
แปรรูปได้ใช่เช่นกัน
<laughs> อันนั้นเป็นอันนั้นเป็น
ไม่ก็มันเป็นเนี่ยแหละคือเป็นลูกที่ว่าไปไป
เป็นแพะเนื้อเหรอคะอ๋อแพะเนื้อนี่เดี๋ยวพี่สุดินขออนุญาตพาทีมไปดูนิดนึงว่าแพะเนื้อจะเป็นยังไง
เรื่องเป็นแพะเนื้อมันก็เหมือนกัน ได้ ครับผม คืออายุที่ว่าผมที่ว่า จำหน่ายได้แล้ว
ค่ะ
นี่นะครับเป็นแพะเนื้อ ที่พร้อมที่ว่าจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
ก็มีมีน้ำหนักก็ประมาณยี่สิบกว่าอายุประมาณหกเดือน
พี่สุดดินตัวเลขที่เราเห็นอยู่คุณผู้ชม ยี่สิบสอง สิบเจ็ด สี่สิบห้า นี่คือน้ำหนักเหรอคะ
น้ำหนักตัวครับผม
อ๋อ แล้วน้ำหนักส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเขาจะซื้อเนี่ย
คือตอนนี้ที่ตอบโจทย์คือในภาวะโควิดก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบลงมาประมาณเนี้ยคือเป็นใต้บ้านเราคือไม่ไม่นิยมทานแพะใหญ่มากเกิน
อ่า
ก็คือเป็นแพะขนาดกลาง
แล้วแพะใหญ่กับแพะขนาดกลางนี้รสชาติของเขาต่างกันไหมคะ
ถ้าว่ารสชาติถ้าอร่อยหรือว่าความเข้มข้นมันสู้แพะอายุมากไม่ได้
ค่ะ
คือรสชาติมันจะหวานเข้มข้นกว่ารสชาติแพะที่อายุค่อนข้างต่ำมันได้กับว่าเนื้อมันนุ่มแล้วก็คือรสชาติมันจะมันแตกต่างกัน
อ๋อ แหมทำให้ดิฉันนึกถึงแบบว่าตอนเราสมัยวัยรุ่นนะ <laughs> อาจจะแบบว่าหอมหวานอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นทฤษฎีเดียวกัน
ใช่
อ่า ตอนนี้เรามีอยู่กี่ตัวคะพี่สุดิน
ก็มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวครับเพราะว่าคือเราก็ซื้อมาจากเกษตรกร
สามตัว ค่ะ
ที่ว่าในในกลุ่มเข้ามาก็เลยมีมีการรวมกลุ่มกันคือในในในวิสาหกิจนี้คือต่างคนต่างเลี้ยง
อ่า
แล้วก็คือมีผมเป็นในฐานะที่เป็นประธานแล้วก็เป็นด้านการตลาดให้ในรับรองในในในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องตลาดให้กับ
ค่ะ
สมาชิกผู้เลี้ยง
ค่ะ
ว่าไม่ต้องไปหาตลาดคือคุณเลี้ยงแล้วไม่ต้องกลัวว่าคุณไม่มีที่จะจำหน่ายเพราะผมเป็นตัวแทนจำหน่ายให้คุณเองแค่คุณผลิตมาให้ได้ลูกที่มีคุณภาพและก็คือได้น้ำหนักที่โอเคก็คือถือว่าเราก็ได้ช่วยกับสมาชิกก็ผมมีราคาที่ประกันให้กับสมาชิกไว้ก็มีประกันราคาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อ
ค่ะ อ่า ค่ะ อันนี้เป็นแพะเนื้อ
น้ำ เนื้อเป็นน้ำหนักที่ตัวเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในสมาชิกในกลุ่มอะค่ะ เขาส่วนใหญ่นี่เขาเลี้ยงทั้งแพะเนื้อ เขาเลี้ยงทั้งแพะนมด้วยไหมคะ
ก็ก็มีทั้งทั้งสองเพราะว่าคือมีบางท่านก็คืออยากจะพัฒนา
อ่า ค่ะ
จากเลี้ยงเนื้ออย่างเดียวก็ให้มีเนื้อน้ำนมเพราะว่าคือถ้าเราเลี้ยงในในสองสาย
ค่ะ
คือลูกที่ออกมามันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าน้ำนมมันมันมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คือการระยะเวลามันจะลดลงเพราะว่าคือลูกแพะนี่ขนาดนี้ก็อายุประมาณสามเดือนกว่าๆเอง
อืม
นี่คือเป็นลูกแพะเนื้อแพะนม
อ๋อ แล้วเหมือนเหมือนตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
<laughs> อันนี้อันนี้แบบว่ามาแจมด้วยนะ
เจมด้วย
พี่สุดดินทราบมาว่านอกจากแพะแล้วที่นี่ก็อย่างที่บอกแหละชื่อวิสาหกิจของเราคือวิสาหกิจชุมชนผสมผสานด้านปศุสัตว์ไม่ได้มีดีเฉพาะแพะเพราะทราบมาว่ามีทั้งน้องวัวมีทั้งไก่แล้วก็มีทั้งกระบือหรือว่าควายด้วยคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวให้พี่สุดดินพา
ครับผม ครับผม ดู ครับผม ครับ
เราไปชมกันนะว่า
ครับผม
การที่จะดำเนินการให้เป็นแบบผสมผสาน
ครับผมก็นี่เป็นคลังอาหารสัตว์ทั้งหมด
แน่นอน ค่ะ
ก็มีตั้งแต่พวกฟางที่อาหารที่ผสมให้กับสัตว์ที่เราอยู่ในฟาร์มของเรานะครับ
ค่ะ
ด้านแรกก็คือเป็น กระบือนะครับ
ค่ะ
ที่จริงถ้าเราไปเลี้ยงในทุ่งหรือว่าเลี้ยงในเดี๋ยวจะมีด้านหลังมีโคก
ค่ะ
ของผมจะทำแบบใหม่ก็คือออกมาประยุกต์จากทฤษฎีเก่าๆที่เขาเลี้ยงแบบโบราณโบราณนะครับ
จับได้ไหมคะ
คือจะเลี้ยงในทุ่งแต่ตอนนี้กับว่าทุ่งนาบ้านเรามันเริ่มจะลดถอยลงไปแล้วก็มันต้องมาประยุกต์สามารถที่เรามาเลี้ยงในในคอกแบบแบบปิดเปิดได้คือสามารถเราบริหารจัดการได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเราจะให้หามฉีดน้ำมันแล้วก็ขังไว้ให้กินฟาง
ค่ะ
เสริมอาหารเล็กน้อยก็คือมีความอุดมสมบูรณ์แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเวลาไปอยู่ในฝูงมันไม่อยู่มันจะชอบมาอยู่กับคนแต่ถ้าพอเห็นผู้หญิงไม่ได้มันจะตามผู้หญิงที่ก็เคยออกในใน
<laughs> ในสื่อ
ช่อง สื่อใน
ต่างๆ
ต่างๆ
ใช่
ก็ก็เรียกว่าฝ่ายเจ้าชู้ก็อยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วนี่น้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่ออ่าเจ้าทุยครับผม
เจ้าทุย เจ้าทุยสโลแกนเจ้าชู้ <laughs> ชอบใช่ไหมคะ ชอบผู้หญิง
ชอบ ชอบผู้หญิงนะครับนี่
ชอบผู้หญิง เออนี่อายุกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อายุก็ประมาณสองสองสองปีกว่า
อ๋อ ถือสองปีกว่านี่ถือว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์ของเขาเลยนะคะอืมเขามีคู่หรือยังคะ
ใช่ครับผม กำลัง มีคู่อยู่ด้วย
<laughs>
แต่ว่ากับคู่เขาไม่ชอบอยู่ก็ชอบอยู่กับคน
กับผู้หญิง
กับคนก็ปล่อยออกมาเดี๋ยวก็ตามคนมั่วหมด
เออโอเค น้องทุยอ่ะจากน้องทุยไปค่ะ
ก็ไป ครับ ก็เป็นโคขุนนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เราก็มาประยุกต์ใช้คือแบบว่าเรียกสายพันธุ์มาผสมมีตั้งแต่พื้นเมืองที่บ้านได้มีได้เรียกสายพันธุ์นี่ก็เป็นสายพันธุ์แองกัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ แองกัส
ครับผมตัวเมียแม่พันธุ์
ค่ะ
ก็มาอายุประมาณสามปีนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นลูกตัวตัวตัวที่สอง
อ๋อ อันนี้สองปี
ครับผมอายุอายุสองปีสองขวบ
อืมอันนี้เรามีทั้งหมดกี่ตัวคะพี่
มีอยู่ประมาณอ่าไอ้นี่แม่พันธุ์มีทั้งหมดเจ็ดแม่
เขาเป็นสายพันธุ์เดียวกันหมดเลยไหม
มันมันไม่สายคนละสายพันธุ์กัน
อ่าอ่า
ก็มีอันนี้เป็นแองกัสอันนี้เป็นชาโลเล่
อันนี้หนูขออนุญาตสอบถามเพราะว่าตั้งแต่ฟังมาว่าสายพันธุ์แพะมาน้องวัวชื่อของเขาจะแบบเราไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่
ใช่
เวลาเขาจะคิดชื่อว่าเอออันนี้เป็นสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้เนี่ยเขาดูต้นกำเนิดมาจากไหนยังไงอะคะพี่สุ
ก็คือถามว่าคือสายพันธุ์ของสัตว์ชาโลเล่ก็มันมีตั้งแต่พวกอังกฤษพวกนี้ก็หรือว่าเป็นสายพันธุ์นำเข้าเราก็ได้น้ำเชื้อจากกรมปศุสัตว์ที่มาผสมเพื่อพัฒนาสายพันธุ์
อ่า อ๋อ เขากลัวคุณผู้ชม <laughs> เขากลัวเรา
นะครับมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ที่ที่แตกต่างแล้วก็ถัดไปตรงนี้ก็มีมีวัวพื้นเมืองที่เราพัฒนาพันธุ์
<laughs> ค่ะ อ๋อ คืออันนี้เราเราพัฒนาพันธุ์เองเหรอคะ
คือคือ ก็คือเป็นวัวดั้งเดิม
อ๋อ
คือวัววัวใต้ของเราวัวพันวัวพื้นเมืองของเรานี่ก็เรามาพัฒนามาผสมลูกแองกัสนี่เป็นลูกมัน
อ๋อ อ๋อ อ
นะครับนี่ก็ผสมสายสายนมมาเป็นสายเลสเซนดี้
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ก็คือนี่เป็นวัวพื้นเมืองเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้เป็นสายบาร์มัน
อืม บาร์มัน
เดี๋ยวจะไปดูทางนู้นจะมีบาร์มันแดงให้ดู
อ๋ อ
นะครับ
ค่ะ
มันไอ้นี่ก็เป็นสายเอ็นกัสนี่เป็นตัวผู้นะครับนี่นี่อายุหนึ่ง
อันนี้ตัวผู้แอง
ปีครึ่ง
เราจับได้เขาใช่ไหม
ได้ครับผม
อืมแองกัส
ก็คือตอนนี้เราจะเป็นลูกขุนที่สามารถไปทำเนื้อจำแหละได้ก็อายุก็ตั้งแต่ปีครึ่งยันไปประมาณสองปีนิดๆก็เราสามารถจำหน่ายได้เลยเพราะ
แล้วแต่ละพันธุ์ล่ะคะราคาในการจำหน่ายเท่ากัน
ก็ก็มันมันแตกต่างกันเพราะว่าคือในในการที่ว่าเขาขายตัวเป็นกิโลละแปดสิบห้าบาทถึงเก้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทก็อยู่ที่น้ำหนักของตัวแล้วก็ซากอยู่ที่ว่าน้ำหนักทุกตัวอยู่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าร้อยกิโล
ค่ะ
ตัวเป็นนะครับหรือว่าเจ็ดแปดร้อยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ
อืม อืม อืมแล้วน้ำหนักที่ลูกค้าซื้อส่วนใหญ่
ส่วนมากก็คือทางใต้บ้านเราก็อยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยไม่เกิน
ไม่เกินนี้อืม
ครับผมเพราะว่าคือเพราะว่าพอ ป่าซากออกมาแล้วก็คืออยู่ที่น้ำหนักเนื้ออยู่ที่ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบกิโล
อ๋อจากน้ำหนักรวมสี่ร้อยกว่าอ๋อก็จะเป็นร้อยกว่ากิโล
กว่าครับผมเพราะก็คือประมาณสี่สี่สิบ สี่สิบถึงสามสิบเอ่อสี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์ซากตลาดก็คือในใน
อ๋อ
ก็มีตั้งแต่ บ้านเราก็ตอนนี้ในในภาวะโควิดนี้ก็ค่อนข้างจะนิดนึงเพราะว่าทางใต้บ้านเราก็พิธีงานศพ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ไม่ได้มีการจัดงานศพก็เลย เนื้อที่ตัวใหญ่ๆก็ค่อนข้างจะไปยากนิดนึง
อ่าค่ะ
จะต้องไปในตัวเล็กๆนั่นแหละก็คือใน
ค่ะ
ในตลาดหมู่บ้านต่างๆในชุมชนครับผมก็
เอา อืม แล้วลูกค้าต่างจังหวัดมีบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่แต่ว่าก็น้อยแต่ส่วนมากจะขายในชุมชนมากกว่าแต่มันไม่เหมือนเหมือนทางแพะแพะมันจะไปกว้างกว่าเพราะว่าคือแพะมันจะมีคนที่แปรรูปค่อนข้างน้อย
อืม อืม เอาแล้วแล้วเหมือนแพะเนี่ยเราแปรรูปได้แต่เหมือนนมเหมือนเหมือนเนื้อโคอย่างเงี้ย
เนื้อเราก็ไปไปไปรูปได้ก็คือแต่ว่าคือคนค่อนข้างจะนิยมก็มีไปพุทธบ้างแล้วก็มุสลิมแต่ด้านจีนเขาจะไม่ทาน
อ่า อืม
มันไม่เหมือนแพะแพะจะทานทุกภาษา
อืม อืม
ซิกอินดูอะไรพวกนี้จะทานแต่ว่าถึงมันวัวพวกอินดูซิกพวกนี้จะไม่ไม่ทานเนื้อวัว
อืม ค่ะ คุณผู้ชมนะคะได้เห็นแล้วว่าวิสาหกิจชุมชนผสมผสานด้านปศุสัตว์แห่งนี้นะคะมีการเลี้ยงทั้งแพะทั้งโค ทั้งไก่แล้วก็รวมไปถึงกระบือด้วยผลิตภัณฑ์เราทราบมาว่าได้มีการต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมีกี่ลายผลิตภัณฑ์คะ
ก็มีตั้งแต่
น้ำนมแพะ
น้ำน้ำน้ำนมแพะสด
ค่ะ
แล้วก็มี สบู่น้ำนมแพะ
สบู่น้ำนมแพะ
แล้วก็โลชั่นน้ำนมแพะแล้วก็เกลือสปาที่ที่ขัดหน้าขัดตัวของเด็กจำเป็น
โลชั่นน้ำนมแพะ เกลือสปา รวมไปถึงอาหาร
นี่ก็เป็นทางเนื้อก็มีอาหารตั้งแต่แกงแพะ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวหมกแพะ
ค่ะ
แพะย่าง
ค่ะ
นะครับมีสเต๊ะอะไรพวกนี้หลายๆอย่างที่ทำในรูปแบบ
ก็มีการแปรรูปกันโดยการดำเนินงานนี่ก็คือเป็นการรวมกันของของสมาชิกกลุ่มในชุมชนใช่ไหมคะ
ของชุดกลุ่มครับผม
ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระลอกที่หนึ่ง สอง สาม มาจนถึงปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าเราน่าจะได้รับผลกระทบบ้าง แต่ชุมชนวิสาหกิจของเราเนี่ยมีการขับเคลื่อนยังไงที่ทำให้ สถานการณ์โควิดหรือวิกฤตโควิดไม่สามารถทำให้ชุมชนของเราได้รับผลกระทบอะค่ะ
ผมถือว่าเป็นโชคดีใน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 ตรงนี้ก็คือในเรื่องของบนบานแพ้อีกนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาบนไม่ติดโควิดก็ผมขาย เป็นว่าเล่นถือว่าโอกาสวิกฤตตรงนี้เราก็สามารถเอามาทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้จากเนื้อแพะอะไรก็ดีต่างๆเพราะก็มีการบนบานว่าไม่อยากติดโควิดเดี๋ยวต้องแกงแพะสักหม้อหรือว่าแกงแพะสักโลสองกิโลอะไรประมาณนี้ถือว่า
ค่ะ
วิกฤตเป็นโอกาสตรงนี้ในช่วงโควิดก็คือไม่ได้มีผลกระทบมากนักยอดขายหรือว่า
ไม่ตกใช่ไหมคะ
ไม่ตกครับผมแพะมันเป็นการที่ว่าหนึ่งเราสามารถหาพืชธรรมชาติ
ค่ะ
ให้มันทานได้เพราะโดยที่เราไม่ต้องมีต้นทุนมากนะครับก็คือถ้าเหมือนเราไปเลี้ยงพวกหมูพวกไก่พวกนี้เราต้องใช้ต้นทุนเพราะเราต้องไปซื้ออาหารที่ผสมมา
ค่ะ แล้วส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตรังล่ะคะ มีการมาช่วยเหลือหรือว่ามาขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยังไงบ้างคะ
ก็มีครับมีตั้งแต่ด้านตัวกรมปศุสัตว์ของปศุสัตว์จังหวัดอำเภออะไรก็มีมีการเนี่ยมาช่วยด้านผสมพันธุ์ด้านวัคซีนต่างๆทำเพราะเราจะมีการทำวัคซีนในในช่วงละรอบสองรอบก็คือโรคภาคปากเท้าเปื่อยแล้วก็ทำวัคซีนประจำปีก็เดือนละปีละสองครั้งนะครับแล้วมีการตรวจโรคของในฟาร์มทำเป็นฟาร์ม
ค่ะ
จี เอฟ เอ็ม นะครับเราก็มีมาตรฐานตรงนั้นอยู่ในระบบฟาร์มแล้วก็คือในสมาชิกผมจะมีด้านมาตรฐาน
พี่สุดดินคิดว่าอะไรที่เป็นปัจจัยความสำเร็จที่ทำให้วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่คู่กับชุมชนมาเป็นระยะเวลาเกือบเกือบห้าปีและอย่างยั่งยืน
ก็ด้วยกับ ความเชื่อของ เชื่อถือในในในความที่ว่าความเป็นกันเองแล้วก็คือไม่ได้เอาเปรียบ เกษตรกรหรือว่าไม่ได้เอาเปรียบกับประชาชนที่ทานก็ผมในในช่วงวิกฤตโควิดก็ในตอนที่ก็ปิดหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านผมก็ทำแกงแพะไปแจกคือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เขาแล้วก็ไปช่วยเหลือ ในผู้ติดโควิดในครั้งนั้นที่ก็ปิดหมู่บ้านตั้งแต่หมู่บ้านมดตะนอยก็ดีหมู่บ้าน เกาะเคี่ยมอะไรก็ดีแล้วก็จะมีการช่วยเหลือกับ ชุมชนอยู่ตลอดเพราะว่าเรา ไม่ได้แบ่งแยกว่าศาสนาไหน อะไรยังไงเพราะเราเชื่อถือว่าเราเป็นคนไทยหัวใจเดียวกันครับผม
ท้ายที่สุดนี้ค่ะให้พี่สุดดินฝากถึง ส่วนราชการหรือบางทีบางกลุ่มพี่น้องประชาชนสนใจอยากจะมาดูงานการดำเนินการของวิสาหกิจชุมชนของเรารวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยค่ะ
ก็ขอฝากหน่วยงานต่างๆจะมาเข้ามาศึกษาดูงานก็คือยินดีครับก็ให้ติดต่อมาเบอร์ติดต่อนะครับก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สอง หก ศูนย์ สอง แปดก็คือเรายินดีทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าภาคประชาชน หรือว่าเอกชนเราก็ยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนผสมผสานด้านปศุสัตว์ตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะโอเชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่ช่วงต้นรายการมาจนถึงตอนนี้นะคะได้รับทราบถึงวิธีการดำเนินงานแล้วก็ในส่วนของสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรพร้อมที่จะเปิดให้คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงานก็มาได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะคะพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนและสิ่งสำคัญค่ะสถานที่แห่งนี้ก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างความยั่งยืนในระดับฐานรากด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการตัวโอหาคำตอบกันแล้วค่ะโอเองพร้อมด้วยพี่สุดดีลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ